สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอนเฟมิลี่ค่ะตอนนี้ถึงแล้วนะคะ
แล้วเราจะเดินขึ้นไปกี่กิโล
เขาให้เดินเหรอ
อ่า
เราต้องไปติดต่อตรงไหนก่อน
ตรงโน้นค่ะ
แล้วเขาแล้ว อ๋อมันแน่นเหรอถ่ายรูปมันไม่สวย
อืม
มันแย่งกัน
อ๋อ
อืม
ทัวร์มันขึ้นที่หลายๆคันตะเกียนะ
อ๋อ อ๋อมันมีรถ มีต้องมีรถขึ้นไปนะทุกคนเขาจะเป็นรถนั่ง ขึ้นไปเนาะ เนี่ยทางขึ้น
หินสามวา
นี่ขึ้นไปนี่ ไม่ได้เอาอะไรมาเลยค่ะลูก
อ้าวไม่มีหมวกเหรอ
เออ อ่ะ เดี๋ยวรอนะ FC รอก่อน เขาบอกว่าไปขึ้นไปนี่5 กิโลนะ
ไม่มีเน็ตมีเน็ตอยู่ขีดเดียว
กลับมา 5กิโลนะ FC รวมเป็น10กิโลเนาะ
อะไรมีแบบ 5G เต็มเลย
อืม รอก่อนรอก่อนนะ FC รอก่อน
โอ้ยบัดดี
เสือเสือ
ตัวจริงก็รอแต่ว่า
เสือ เสือ
เขาอุดหนุนกันลูกพ่นจักบอก
เสือ
เดี๋ยวขอขึ้นไปเที่ยวก่อนเดี๋ยวลงมาแม่ เดี๋ยวอาจจะกลับมากินข้าว
ขายกับ
ครับผมมดโอ Channel นะ
ดูประจำแต่
เดี๋ยวลงมาทาน ครับ
ว่าขาย
ครับ แม่ขายปิ้งอะไร
แหนมหมูค่ะ
อ๋อแหนมหมู
อ๋อแหนมหมู
ทานได้แหนมหมู
อ๋อเดี๋ยวกลับมาจะมา
มาเจอ
ครับ
อุดหนุน
ตัวจริงแล้ววันนี้เนาะ
ครับ ไหนเราต้องเตรียมตัวอะไรบ้างนี่
ไปลงทะเบียนตรงนู้นก่อนครับ
ตรงไหนเอ่ย
โอ้ตรงป้าย
นู่นเหรอ ไปลงทะเบียนนี่ป่ะ บอส
บอสไปดำเนินการหน่อยติดต่อเรื่องรถขึ้นไปหน่อยบอส
บอสเฮียบอส เป็นเฮียเนี่ย
มันก็ต้องบอสดิ
เออ
ต้องเป็นระดับบอสเท่านั้นนะ
ไปดิบอส
ดูนะไปกับผี
ขึ้นไหมครับ รถหมดตอนนี้ให้เดินขึ้น5 กิโลไปกลับสิ
เอามาดิเราอยากเห็นหน้าค่าตานะ
เผื่ออยากเห็นเจ้าหน้าที่ไง
อืม
ไม่อยากเห็นเหรอ
อยากเห็นหน้าค่าตาเธอ
ลงทะเบียนทางนี้
ป้าย
คอยก็มองว่าเขาอยู่นู่นเอ้าประเดินไปไหนอ่ะ
<laughs> นี่ค่ะลงทะเบียนนะคะเที่ยวหินสามวา
วาน
อะสามวาน FC นี่นะจุดลงทะเบียนเนาะ อ่ะบอสเชิญครับบอส บอส
เฮียบอส
บอสครับบอส อ่ะ โอ้โหดูเดินดูเดินนะดูเดิน อยู่
จ่ายตังค์ยัง
เขา ป้ายเขาบอกว่าผู้สูงอายุไม่ต้องจ่าย
อ้าว
ใครผู้สูงอายุ
นี่ไง
ลุง
ลุงเหรอ ใช่เหรอผู้สูงอายุ
ผู้สูงอายุไงสวัสดีครับ ผู้สูงอายุ
อืม
ครับ
มากันกี่ท่านคะ
เอาเรานับกันหรือเปล่า
12ครับ
12 คน
รวมเด็ก
อ้าว
มีเด็กไหมเนี่ย
รถเขาบอกว่าห้ามขึ้นเกิน10 คน
อ้าว
งั้นต้องมีคนเสียสละ2 คนนะ
อ้าว
เขาบอกให้นั่งได้8 ถึง 10 คน
เดี๋ยวหนูกับพี่ถูไปรอบหลัง
เหรอ12 คนได้ไหมคันหนึ่ง
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้
อื
ไม่ได้เกิน
อื
ม
กำลังรถอีก
ม
ก็ไปคันละ6
แล้วก็ใช้รถ2 คันก็แบ่งขึ้นคันละ6ค่ะ
โอ้ได้
อ๋
อืม
บอสว่าไงบอส
อ
โอ้ยคิดไม่ถึงเลย
เอามาที่บอสเราน่ะมาที่มา
เดี๋ยวลงทะเบียน
เขียนชื่อหนึ่งท่านนะคะ
อ๋อเขียนท่านเดียวใช่ไหมฮะ
คนเดียวค่ะ
อ๋อครับผมนะครับ
นั่นแหละ
คนเดียวมาที่อะไรนั้นเรา
<laughs>
ไม่ค่อยเขียนหรอ
เอาได้ วันนี้92ด้วย
มีนักท่องเที่ยวมาเยอะไหมครับ
อ๋อเมื่อกี้ทัวร์ขึ้น90กว่าคน
ฮะ
โอ้เหรอ
ฮะ
ไม่ก็
เรากินข้าวก่อนไหม
แล้วเราจะอยู่ที่เดิมไหม
รอให้ทัวร์
โอ
ไม่
้
ไม่งั้นเราจะถ่ายรูปไม่สวยเนาะ
ใช่ใช่
อ๋อทัวร์ขึ้นไป
อืม
ถ้าเราอยากได้ภาพสวยๆก็รอสักประมาณครึ่งชั่วโมงค่อยขึ้นก็ได้
อืม
อ๋อครับ
ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้ทัวร์เกือบ100 คน
อืม
อืมโดยปกติเนี่ย
ชอบทัวร์
เราใช้เวลาอยู่ข้างบนนานเท่าไหร่ฮะ
ปกติไม่เกิน2 ชั่วโมงค่ะ
2 ชั่วโมงไม่เกิน 2 ชั่วโมง
ใน 12 ท่านของเรามีเด็กอายุ
จะเร็วขึ้นอยู่ที่เรา
อ๋อ
ต่ำกว่า 18 ปีกี่ท่านคะ
ต่ำกว่า 18
ต่ำกว่า 18
ตาม
1,000 บาท รวมแล้วก็จะเป็น 1,160 บาทค่ะ
1160
กระเป๋าตังค์ไม่มา สแกนจ่าย
เออ
ประมาณ
ไปจุดอื่นก่อน
แรก ออกจากจุดแรกแล้วไปจุดอื่นก่อน
เปิดทั้งปีค่ะ
ครับผม
มาเกี่ยวข้าวด้วยนะ
เกี่ยวไหมคะ
ไปทดลองใส่นะ
<laughs> เออ
มันจะได้จบคลิปนี้ เดี๋ยวขึ้นไปก็อัพอะไรไม่ได้แล้ว โอ้หมวกสวยคุณผู้ชมเป็นไง
โอ้หมวกสวยมากเลย โอ้หมวกสวยจริงเลยแต่มีโอ้โหไม่น่าเชื่อเลยว่าลุงจะมาดูหมวก
อยู่แล้ว
โอ้โห ท่านผู้ชม
พูดดังๆสิเพลงดังเนี่ย
ท่านผู้ชม ท่านผู้ชมหมวกหมวกหมวก เดี๋ยวเราต้องพูดดังๆให้
โอ้นี่ไงหมวกคาวบอย
เพื่อให้มันกลบเสียงเพลงนะเพื่อให้กลบเสียงเพลง
หมวกในข่าวในข่าว
โอ้ย
เอ้ย
โอ้ย
เขาให้สัมผัสไหมเนี่ย
สัมผัสได้ค่ะสัมผัสได้
โอ้ตรงนี้จะเป็นศูนย์จำหน่ายสินค้าโอท็อปนะฮะ
โอท็อป ของโอท็อปของโอท็อปนะ
อ๋อสวัสดีครับ
เนื่องจากว่ามีเสียงเพลงนะต้องพูดกลบ เราต้องพูดกลบเสียงเพลงนะพี่น้อง
ปุ๊นี่ไงหมวก
<laughs>
Frozen
เอ้ย
<laughs>
ไปไหนแล้วไปไหนแล้วน่ะ มีเสื้อฝากด้วยนะเสื้
ไปหาของกิน โอ้ย
อฝากเมืองกาญนู่น
อ๋อเสื้อที่ระลึก
เสื้อที่ระลึกเนี่ย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม
ค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ
ครับ
เป็นอะไรป้าแตนนะ
ป้าแตนไม่ได้มา
โอ้บอไม่ได้มาค่ะ
ป้าแตนไม่มา
ป้าไม่ได้มา
รอตัวนี้
อืม <laughs>
ครับ นักท่องเที่ยวมาเยอะไหมครับ
มาเรื่อยๆแต่มาหลายอยู่เสาร์อาทิตย์มาหลายอยู่จ้ะวันธรรมดา
ครับ
ส่วนใหญ่ก็จะเยอะเสาร์อาทิตย์เนาะ
ก็มาเยอะ ครับเพราะว่ามัน
อืม
ถ่ายรูปนั่นเลยค่ะ
เป็นอัน
ช่วงฝนด้วยเนาะ
แต่เธอเป็นหน้าท่องเที่ยวแล้ว
ถ่ายรูปให้เนี่ย
ค่ะ
พอเดือนพอ
อ่ะ
ถ่ายกับลุงพลหน่อย
ช่วงนี้แหละก็จะเริ่มมาเยอะ
เดี๋ยว
ค่ะ
แล้วเนาะ
พอเราเดินมาเจอกระจกวิเศษกระจกวิเศษบอกข้าเถิด ใครจะมีโอกาสถูกรางวัลที่หนึ่ง
เอ้ยคนถ่ายรูป
ถ่ายรูปนั่นเลยค่ะก่อน
เขาบอกแล้วนะเขาชี้ด้วยเขาชี้บอกด้วย
ว่าผู้บักรอนึงตัวเนี่ย
อ๋ออ๋อ
เราก็รออยู่เนาะเราก็ตัวจริงรออย่างนี้
รอเนาะ
อืม
สองภาพ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
อืม โอ้แม่ค้า
แล้วก็รอ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ก็มาเชิญค่ะสวัสดีค่ะ
ตัวจริงแล้วเรารอคือรอ
ตัวจริงแล้วรอได้นี่
อืม
อันนี้
ตัวจริงแล้วเจ้าก็รอแท้
เอา
แย่งว่าอาจารย์
ภาพนี้ได้ครับหนึ่งสองโอเค
โอเค เอา
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ยายเตียนมาบอกยายเตียน
คุณยายขายอะไร
ป้าแตนไม่ได้มาครับวันนี้ลูกชายไม่
อืม
ว่าจะไปภูทับเบิกลูกชายไม่ไป
ดูได้ลูกตัวละ 100จ้ะ
ไปแล้ว
โอ้เสื้อ
ร้อยเดียวขายเพชรกับเอ็มตัวละ 100 จ้ะลูก
น้องบอส
เสื้อหินสามวานค่
บอส
มาถึงน้องบอสก็ได้อยากได้เสื้อแล้ว
ะ
ได้เสื้อ
เสื้อหินสามวาฬ
ตัวละ100จ้ะตัวละ100 มี M
เสื้อที่ระลึก
อืม
ม่วงไหมครับเบอร์ S สีม่วงเบอร์ S มีจ้ะ
โอ
ตัว้ละ 199ได้ไหมครับ 99ได้ไหม
จ้า M L 100
ได้
ลุงพลยังมา
<laughs>
เขาขายตัวละ199ได้ไหมครับ
สำหรับลุงพลให้เอา199ก็ได้
ลุงลุงต่อรถหรือต่อขึ้นเนี่ย
ต่อขึ้น
เขาบวกขึ้นเขาบวกขึ้น
199
อืม
อันนี้จะเป็นคนขี่นะที่เป็นคนขายขี่เองนะ
โอ้ถ่ายรูปกับลุงพลมึงเลยนี่
อ๋อ
โอ้ยไอ
อันนี้ เอาลูกขี่ไม่กวดไหมถ้าไม่เอาก็ได้นะ
เดี๋ยวพี่เสือจะต้องพกยาดมยาอมแก้ไอไปด้วยนะคุณผู้ชมนะฮะ
แม่ค้าเคยขึ้นไปบ้างไหมครับ เคยขึ้นไปข้างบนบ้างไหม
ไป
มันเป็นยังไงข้างบนบอกผมหน่อย
ไปอยู่เรื่อยค่ะโอ้ยสวยแต่เนาะ
มันเป็นยังไงบรรยากาศข้างบน
วิ วดีที่สุดเลย
วิวดีบอก
อืม
วิวดี
วิวดีสวยถามนักท่องเที่ยว
ขึ้นไปดูเห็นน้ำโขงเลยนะ
ถามนักท่องเที่ยวไม่ผิดหวัง
เอาเหรอฮะ
ค่ะ
เลยพี่ถามนักท่องเที่ยวรับรองเลย
น้ำโขงชัยพร
อ๋
จุดไหนครับจุดไหนที่เป็น
วัดวัง
อ
จุดพิเศษที่
สวย
อ๋อ
ขึ้นไปแล้วจะต้องไม่พลาด
หลายเห็นฝั่งลาวน้ำตัวค่ะ
จุดปลาวาน
ครับผม
กับกระโดดไม้กวาดครับ
ฝั่งลาว
อ
จุดปืลาวานกับ
ม
กระโดดไม้กวาด
กระโดดไม้กวาด
กระโดดไม้กวาดจะเป็นลักษณะนี้ครับเวลาออกมา
อืม
ไหนแบบไหนเอ่ย
จะเป็นแบบนี้เวลาออกมา
อืมไหน
อ๋
อ๋
แบบไหนไหนนะ
อ
อ
เหมือนมากเลยจ้ะ
เขาก็เตรียมไว้ให้เราข้างบ้น
โอ
มีไม้กวาดแล้วครับมีแล้วครับ
ค่ะ
อ๋ออย่าลืมนะ
มันมีวิวสวย
โอ
กระโดดสวยขึ้นไป้จะ
นะขึ้นไปดูเถอะ
ครับผม
ถ้ามาแล้ว
ถามนักท่องเที่ยวยังไง
เดี๋ยวเราไปถ่ายเนาะ
ถ่ายสวยๆก็บินโดรน
ไม่ผิดหวัง
อื
โอ
ด้วย
มีโดรนให้
ม
้ค่ะ
ดูบิน
โอเคนะฮะเรา
ด้วย
มันไม่ยิ่ง
ดูในคลิปนะ
นี่ไงเป็น
ว่า
คุณผู้ชม
เสื้อนะเป็น
ไงบอส
ขึ้นไปเลย
เสื้อที่มี
บอสว่าไงบอส
มานานหรือยังคะ
ทิวทัศน์ด้านบนนะคะจ้ะ
มานานหรือยัง
มาถึงเมื่อกี้ค่ะ
อ๋อขึ้นเลยค่ะ
จ้ะ
รับรองพี่
ยังไม่ได้ขึ้นเลยค่ะรอ
เพราะว่าอากาศมันก็ดีมันไม่ร้อน
จ้ะเขาบอกเมื่อกี้ทัวร์มาบอก
ทุกท่านที่รับชมมดโอม Channel ด้วยนะครับผมนะฮะ
ตัว
ทัว
ทั่วจ้ะ
ร์มา
ลงช่องนะถ่าย
แล้วก็กลับ
โอ้ค่ะค่ะ
มา
ที่มีทั่วมาเรื่อยๆแบบนี้
เรื่อยๆค่ะ
จ้ะอืม
ค่ะไปเรื่อยๆมาเรื่อยๆทุกมื้อ
ในเสื้อนี้เป็นเสื้อที่ผลิตมาจากภาพทั้งหมดใช่ไหมคะที่มาลงในเสื้อใช่ไหมคะ
ครับ
เอาภาพมาลงที่ตัวเสื้อนะให้เราได้ดู
2 ชั่วโมงถ้าขึ้นไปก็ดูมาเรื่อยๆ
ค่ะ โอเคนะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณ
ตอนนี้เราก็
FC ทุกท่านมากค่ะ
ประมาณ 11:30 เนาะ
ลุงช่างเจอของกินแล้วเจอของกินแล้วเสือ
เราขึ้นไป ลงมาก็กินข้าวกลางวันพอดี
อ่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณ FC ท่านมากค่ะสวัสดีค่ะ